เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแจ็คชาร์จกันดีกว่านะครับเพื่อนรุ่นนี้นะ เพื่อนเห็นไหมครับรุ่นนี้ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลยนะเพื่อนนะอย่ามาดูเล็บผมนะครับเล็บดำ <laughs> นะครับ งัด <laughs> งัดผิดข้าง คนละกุมงัดอยู่พี่น้องเอ้ยล่ำผิด งัดด้านนี้นะครับงัดด้านนี้นะครับเพื่อน งัดผิดคอง แบบเดียวกันก็ว่าเขาพิษหู้ล่ะแจ็คแตกเบิดพี่น้องเอ้ย นะครับด้านในเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนก็งัดออกนะครับนะงัดด้านหน้านะครับ <laughs> เมื่อกี้ดูผิด แล้วก็หมุนออกมานะครับนี่ก็คือการแกะที่ น่าจะเห็นรูน็อตที่สุดแล้วนะครับ แจ็คช้ำอยู่ด้านในนะเพื่อนนะ เวลาเพื่อนๆซ่อมพวกนี้เพื่อนอย่าเมานะครับเพื่อน อย่ามีดีกรีในร่างกายเด็ดขาดนะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมันจะ ไม่เห็นรูน็อตนะครับ <laughs> ไม่ลิ้นแล้ว มันจะแกะยังไงล่ะครับ น็อตสี่ตัวก็หมุนแล้ว ไม่เห็นมีโอ้ยนี่ไงน็อต ตาบดีพี่น้องเอ้ยตาบดีหมุนน็อตออก <laughs> ตาบดีโอเคนะครับหมุนน็อตออกครับ งัดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับเพื่อนๆเวลางัดระวังด้วยนะครับ อันแจ็คเก่ามันไปทางไหนล่ะ เฮ้ย มันรุดเสียอะไรมันบอกผมสิบริสั้นหานะว่าเพื่อน <laughs> ถ้ารุดเสียโอเคเลยถ้ารุดบ่เสียมันอยู่ในหนีมันสิช็อตนะมันอื่น นะครับ มองบ่เห็นนะครับโอ้ยนี่ดิ ป้าเห็นล่ะ แตกมุนหมดเลยพี่น้อง นะครับนี่คือ ภายในนะครับของเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เครื่องนี้นะครับเพื่อนๆครับเป็นลำโพงบลูทูธ เอ็ม พี สาม ด้วยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยชุดเล่น เอ็ม พี สาม และบลูทูธนะครับ ตัวนี้คือสายวิทยุสายอากาศวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับเพื่อนๆครับเป็นขยึกขยือแบบนี้นะครับ โอ้เขาฉลาดใช้ไอ้ทองแดงนะครับเพื่อนๆดูนะ ปาดเขาคือฉลาดเถอะวะ เนี่ยครับ ใช้ทองแดงมาพัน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 ทำทำทำแบบนี้ให้ความยาวตามที่ต้องการโอ้โหสุดยอดจริงๆแต่ถามว่ามีคุณภาพไหม <laughs> ไม่มีประสิทธิภาพหรอกนะครับ เพราะมันต้องการเป็นสายนะ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็สายมาต่อด้วยนะครับอยากจะให้ เอฟ เอ็ม มารับได้ก็เอาสายมาต่อจุดนี้แล้วก็เอามาพันๆไว้รอบๆแถวนี้ก็ได้ เอฟ เอ็ม จะได้ดีขึ้นนะครับถ้าเป็นอย่างนี้มัน <laughs> ไม่ได้เรื่องหรอกนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็คือตัวเล่นในส่วนของบลูทูธนะครับเพื่อนครับ ในส่วนนี้ก็คือภาคขยายเสียงนะครับ สองตัวนะครับ ไอซีภาคขยายไม่รู้เบอร์อะไรนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับเพื่อนเผื่อเพื่อนอยากจะรู้เบอร์นะครับ ป้าเป็นที่น่าเสียดายเพราะ ไอ ซี ไม่มีการสกรีนเบอร์มาเลยนะครับเพื่อนๆส่องดูแล้วไม่มีไม่มีเบอร์นะครับ มันเป็น ไอ ซี เฉพาะเลยเนี่ยนะครับเช็คชาร์จแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆตัวเก่ามันฉีกหายไปแตกไปนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ บี เอ็ม เอส โอ้ย บี เอ็ม เอส ก็มีอยู่แล้วนะพูดถึงโอ้ยไม่มีไม่มีนะครับเป็นแค่จุดต่อนะครับ บี เอ็ม เอส อยู่นี่นะเพื่อนๆครับ ใช้ไม่ได้ดูวงจรนี้นะครับเพื่อนๆสุดยอดจริงๆเลย จะมีอะไรเหรอไม่มีเนาะ ตัวนี้ก็คือโจทย์ก็คือเปลี่ยนแจ็คชาร์จนะครับเพื่อนๆเนี่ยแกะให้เพื่อนดูว่ามีอะไรนะครับอยู่ข้างในนะ ทำไมมันถึงดังดีจังเลยนะครับ โอเคนะ โอ้โหสุดยอดเลย ถ้าไม่มีตัวนี้เสียงเบสก็ออกไม่ดีด้วยนะ บางคนก็บอกว่าลำโพงปลอม <laughs> จริงๆมันมันมีประโยชน์นะครับตัวนี้ ถ้าตัวนี้ปิดแน่นเลยเนี่ยไอ ในส่วนของเบสไม่ออกนะครับตัวนี้ เออแปลกเหมือนกันว่าชื่อเรียกว่าอะไรนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนแจ็คชาร์จก็สดก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสียชัดเป็นไงวะ กำลังดังหมดแล้ว เสียวนไว้เนาะ ยังไงเขาจังสิมีเงินเฮ็ดคือเสียชัดวะ แต่ว่ามันต้องไปก่อรถเก๋งก่อนแม่นบ่
เราต้องไปขายหน่อกล้วยก่อนแหละ
ขายนอกกล้วยบ่ โอเคครับสุดยอดมาก โอเคนะครับเดี๋ยวหาแจ็คชาร์จมาใส่ แจ็คชาร์จมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อืม ยู เอส บี Type C แต่ว่าตัวนี้ไทยใหญ่ปะ ซ้ำตอนเนาะบอกว่า ยู เอส บี ชาร์จหู้ละครับ หัวหน่อยเด้อ <laughs> บอกเขาอย่างงี้ได้เลยนะครับได้มาแบบนี้แหละ ซื้อสองอันได้มาห้าอันอย่างนี้แหละนะครับ ใส่แจ็คชาร์จเข้าไปนะครับเพื่อนอย่าลืมติดตะกั่วให้เยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าจุดนี้ก็คือจุดที่รับน้ำหนักมากนะครับ มีไฟแดงเกิดขึ้นแล้วนะครับก็แสดงว่ามีการชาร์จได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Enter to Bluetooth.
โอเคนะครับ แค่นี้แหละนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เพื่อนก็ไปหาล่อซื้อแจ็คชาร์จ ยู เอส บี ชาร์จได้เลย ศัพท์เทคนิคอะไรไม่ต้องพูดมากนะครับพูดแค่ว่า ยู เอส บี ชาร์จนะ แจ็คชาร์จรู้เลยได้เลย ไปใส่คำภาษาปากีสร้านขายเขาบ่จักพี่น้องเอ้ยไม่รู้เลย อ่าโอเคนะครับ มีแค่นี้ล่ะวิธีการแกะก็แกะแบบนั้นล่ะ ดูการชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จได้มันจะเป็นไฟแดงขึ้นมานะครับ แดงแล้วนะครับ มันเห็นไม่ได้ในกล้องนะครับแดงเนาะ
Enter to Bluetooth. Music.
เปิดนานก็ไม่ได้ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม บลูทูธ เดี๋ยวก็ผิดลิขสิทธิ์เขาอีก วุ่นวายทรายผงไปนะครับเพื่อนๆครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของช่างวิทย์เลิงทาก็ได้แต่ดำเนินการไป ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ง่ายๆ งานยากขึ้นมาหน่อย อะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนสามารถที่จะทักทายเข้ามาได้เด้อนะครับ เพื่อนๆครับ แต่ว่าช่างวิทย์ไม่ค่อยได้ตอบในช่วงนี้มันตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ให้เข้าใจตามกันนะครับ พอดีช่างนายก็มาหาก็ผ่านไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับ ช่างวิทย์ไม่ได้เมานะครับเซียนเมาไม่ได้มานะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเล่าสู่กันฟังนะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนต่างๆที่เอามาทำไมวะเนี่ยนะครับ ในส่วนต่างๆที่ช่างวิทย์ทำนะครับ ก็เพื่อว่าเป็นฐานข้อมูลเก็บไว้ เพื่อนเพื่อนติดขัดอะไรบ้างก็จะได้ไปเปิดดู แล้วก็ผู้ที่สนใจใหม่ก็จะได้ดู ว่าถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งนะครับ เป็นช่างก็จะเป็นเหมือนช่างวิทย์ทำนั่นแหละ นะครับ มันก็อย่างนั้นแหละ <laughs> นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่างวิทย์คือช่างมืออาชีพแล้วล่ะ มืออาชีพก็เปิดร้านซ่อมพวกนี้ แล้วก็รับงานมาแล้วก็ซ่อมไป แล้วก็อย่าลืมนะครับ คนเราต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ในการคิดราคาค่าซ่อมก็ขอให้มีคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะงานช่างนะครับ อันนี้ก็เนี่ยงานพวกนี้ก็มีผมมีมาเรื่อยๆนะไองานพวกแบบเนี้ยไอ้ถอดมาเฉพาะบอร์ดพวกอะไรพวกนี้ผมก็เต้า เพื่อนๆได้ทำมาหรือมาบ้างอะไรบ้างเยอะแยะเลย นะครับ งานไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับ แต่ละวันนี่ไม่มีว่าวันไหนที่ผมจะว่างนะมันไม่มีคำว่าว่างเกิดขึ้น นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะผมเป็นคนขยันด้วย คนขยันก็คือถ้าว่างก็มันไม่ว่างหรอกครับ อืม มีงานก็ทำงานไม่มีงานก็สร้างงานประมาณนั้นนะเพื่อน ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะมีอาชีพ แล้วก็เอาไปทำมาหากินนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปเป็นลูกน้องเขาเนี่ยผมก็ตกอยู่ในสภาวะที่ผมเหนื่อย นะครับ เหนื่อยมากด้วยนะครับ ยังไงผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆไปเป็นลูกน้องไปเป็นขี้ข้าเขาเลยพูดถึงอันนี้เอามาทำไมวะเนี่ย ในความตั้งอกตั้งใจนะครับ เพื่อนๆครับ ผมถ่ายทอดวิชาออกมา มันไม่ใช่การถ่ายทอดวิชาที่มันจะเป็นเชิงในลักษณะของการสอนกันไม่ใช่นะครับ ผมเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ เพราะว่าใช้คำว่าสอนไม่ได้ ผมถือมากเลยครับนี้นะครับ อย่าใช้คำว่าสอนเด็ดขาด นะครับ เป็นการแนะนำกัน ผมไม่ได้สอนนะครับ ผมเล่าสู่กันฟัง เพื่อนๆก็ไปต่อยอดไป นะ โอเคนะเพื่อนนะ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ เออ สำหรับท่านใดที่จะให้กำลังใจก็ให้กำลังใจได้ แต่ใครจะด่าก็ยังไงฟังก่อนนะครับ <laughs> อย่าเฝ้าด่าข่อย ข่อย ข่อย โอ้ยน้อง จักสิว่าจั่งใดคนเฮามันบ่มีอาชีพ มันทุกข์มันยากหลายก็มีอาชีพแหน่อย่าอ้ายเอ้ย สร้างอันนี้มันขาดไป มันพอมีงานอยู่ เฮ้ย เว้าหลายยายห่าง จักหน่อยเขาก็มาด่าข่อยอีก โอเคครับ ต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ผมไปฟังเพลง เอ็ม พี สาม ต่อก่อน เว้าหลายก็บ่เข้าใจคือเก่าล่ะ ผู้บ่เข้าใจก็ช่าง ก็แล้วแต่เด้อ เอาผู้เข้าใจเนาะ เอฟ ซี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ